ขยายมาเรื่อยๆก็เริ่มมีคนงานนะครับขอพอมีคนงานก็ก็มีปัญหาในกรณีคนงานเนี่ยเขาไ่ได้ทำไม่มันไม่ใช่ของของเขาถ้าเราไม่เก่งจริงเราไม่รู้จริงเขาไม่สนใจเขาก็เล่นตัวจากไหนเขาก็ออกออกเสร็จปุป๊บเราก็ต้องทําไม่ได้ะเราคิดว่าเราต้องทําไม่ได้เราต้องเรียนรู้เราเคยปล่อยคนงานครั้งหนึ่งคือให้คนงานทําอย่างเดียวเลยเราไม่สนใจ และทีเนี้ยเราก็ลืมบัวเราก็ลืมเราไม่ได้สนใจอะไรเนี้ยเขาก็ออกอีกทุกครั้งมีปัญหาเรื่องคนงานทุกครั้งข้อเดียวนี้ผมก็เลยว่าหนึง่งเจ้าของต้องเป็นเจ้าของต้องแข็งถ้าไม่มีคนงานเราต้องอยู่ได้ก็ลเลยก็อยู่ได้จนถึงปัจจุบัน<ม>ใช่ตอนนี้ก็ผมกับพ่อก็คือตอนนี้แบ่งแยกฟากร์มกันกับพ่อคือแบ่งแบ่งถังนมมาส่วนของพ่อนะอันนี้ส่วนของลูกแล้วก็ตอนนี้ผมก็ได้เป็นกรรมการสากร ผลิตภัณฑ์ที่ได้จากัวก็ตอนนี้จะเป็นนมสดนมสดส่งสากรอย่างเดียวนะครับแต่ถ้าในช่วงมีโครงงานให้เด็กทำก็จะเอาแบ่งนมไปให้เด็กทำต้องหอยนมสดบ้างทำรูสลักทำโน่นทำน,ำน,ำนี่เกี่ยวกับก,กบรงงารปลูนมแล้วก็ให้เด็กมาดูงานบ้างมาดูฟาร์มวิถีชีวิตแล้วก็ให้เรียนรู้เกี่ยวกับสายพันธุ์โคนมอะไรพวกนี้ครงงับ จะใช้พันธุ์โคนมของเราตอนนี้เป็นพันธุ์ Ostiacean เป็นพันธุ์ขาวดําเป็นพันธุ์ที่ค่อนข้างจะให้นมเยอะที่สุดในบรรดาวัวแต่เนื่องจากาที่ฟาร์มอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะเนื่องจากเป็นเป็นน้ําเชื้อของกลมมีการแบบ คือคุณภาพไม่ดีแล้วก็อาจจะเลี้ยงในช่วงหนึ่งของคนงานที่เขาไม่ค่อยสนใจใช่มันก็เลยเกิดการกันได้งบ้างอะไรบ้างแต่รวมๆแล้วก็โอเคนะครับแต่ชุดล่างหลังเนี่ยค่อนข้างจะปวนทวนสมบูรณ์มาที่ใจนะผมก็อยากทําแบบพอกน้พัชไรคือเราอยากมีโรงงานเป็นของตัวเองทําอะไรขายเองอะไรยอย่างเงี้ยแต่คือ,อใช่ม,ม,มันเป็นความฝันขั้นสุดยอดไปแต่ก็ตอนนี้ก็คือ เรามีที่รับที่มันคงแน่นอนก็อาจจะขยายกิจการเพิ่มอาจจะซื้อรัวเพิ่มเพราะตอนนี้เราส่งนมให้กับสากรสากรเขาส่งดัชมิลซึ่งเป็นสัตวที่มาตรฐานสุดอตอนนี้ดัสมิลเนี่ยเขาเอานมเราไปคือนมเราเนี่ยติดหนึ่งใน5ของประเทศที่คุณภาพดีที่สุดนะครับที่อยากรู้ว่านมนนนสวรรณเนี่ยเอาไปทำอะไร นมโนุสวร์ก็คือนมอ Just Milk Select e d ที่อยู่ตามข้างสปปรรพสินค้าใช่ตัวนี้ครับเป็นของนมนสุนสวร์สากรโคนมนมนสุสวร์ตอนนี้น้ำนมทั้งหมดอยู่ที่13ตันกว่าแต่ในช่วงพีคสุดเนี่ยอยู่ที่16ตันแต่ที่ฟาร์มเนี่ยในช่วงพีคสุดก็อยู่ประมาณเช้า500โล600โลอย่างเงี้ยใช่แต่ในช่วงนี้ก็ มันอยู่ช่วงสภาพอากาศนะครับหนึ่งฝนตกร้อนจัดก็น,นมลงฝนตกอาหารไม่ดีเปลี่ยนอาหารนมลงหมดเลยใช่ปวดใช่ในช่วงที่ได้นมดีที่สุดช่วงพีคที่สุดก็จะเป็นช่วงหน้าหนาวเหมือนต่างเหมือนต่างประเทศวัวแบบพักผ่อนเต็มที่ร่มรื่ยใช่ช่วงหน้าหนาวจะได้นมเยอะ เป็นตัวแทนของสัพทฤทิยาคมนะครับก็วันนี้นี่เป็นตัวอย่างผองงานของกเรานะครับครงงานของเราตัวนี้นะครับก็จะเน้นในการแก้ปัญหาเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นกับชาวลุ่มน้ําตาลครับพวกเรานะครับก็ได้มีการาลงร่วมกันนะครับติดอาสาเพื่อจะให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายที่เกิดขึ้นกับชาวลุ่มน้ําตาลโดยให้ความรู้เกี่ยวกับเยาวชนครับโดยสิ่งที่พวกเราทํานะครับก็จะเกี่ยวกับการแก้ปัญหาโดยตรงไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหาเรื่อง น้ำนะครับที่อาจจะมีสารปนเปื้อนแคดเมียมเกิดการปนเปื้อนนะครับเราก็ได้ไปสร้างฝ่ายขึ้นมาครับโดยเราก็มีนวัตกรรมของเรานะครับที่จะแก้ปัญหาเกี่ยวกับสารแคดเมียมครับอีกท yeah. ั้งนะครับเราก็มีการอาสาที่จะให้ความรู้แล้วก็เผยแพร่ข้อมูลข่าวสารต่างๆเกี่ยวกับคนที่ต้องการศึกษาเรียนรู้ครับโดยนวัตกรรมของเรานะครับที่ใช้ในการแก้ปัญหาสารปนเปื้อนแคดเมียมนะครับก็จะมีนวัตกรรมดังนี้ครับโดยนวัตกรรมตัวนี้นะครับก็ได้ต้นแบบมาจากเครื่องกรองน้าครับ โดยชั้นล่างสุดนะครับจะเป็นดินเอ้จะเป็นทรายที่ละเอียดนะครับต่อมาครับชั้นที่2นะครับจะเป็นฐานที่เผาด้วยความร้อนสูงนะครับซึ่งเรามีสมมติฐานว่าฐานที่เผาด้วยความร้อนสูงนั้นจะสามารถดักจับสารแคดเมียมได้ครับต่อมานะครับจะเป็นหินก้อนเล็กแล้วก็หินก้อนใหญ่ครับโดย2ชั้นนี้นะครับเรามีเพื่อเอ่อเป็นตัวถ่วงน้ําหนักให้ฐานตัวนี้ครับไม่ลอยไปกับน้ําครับและนี่ก็คือต้นแบบที่เราไปทํานะครับจะเป็นฝ่าย2ชั้นครับ ฝ่ายชั้นแรกนะครับก็จะเป็นฝ่ายแมวธรรมดาครับเพื่อจะลดแล้วก็ชะลอความแรงของน้ําครับต่อมาจะเป็นฝ่ายนวัตกรรมของเราครับตัวนี้นะครับก็ได้มีการพิสูจน์แล้วว่าสามารถดักจับสารเครเมีให้ลดลงได้จริงครับค่ะเมื่อพูดถึงการทำธุรกิจนะคะสมัยก่อนกับปัจจุบันนี่ต่างกันโดยสิ้นเชิงนะคะ สมัยก่อนการที่คุณจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าเฉพาะนะคะคุณจะต้องเสียเงินจ้างโฆษณาอาจจะต้องทำป้ายประกาศหรืออาจจะต้องจ้างการทำปริ้นรูปภาพอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่แต่ปัจจุบันนี้การทำธุรกิจของคุณง่ายขึ้นมากเพียงแค่คุณมีแค่โทรศัพท์เครื่องเดียวทุกอย่างสามารถทำทำได้หมดบนมือถือของคุณเครื่องเดียวนะคะอย่างนี้ฉันทุกวันนี้ทำธุรกิจที่เป็นร้านคาเฟ่นะคะก็คือจะช่วยใช้มือถือในการช่วยโปรโมท นะคะสินค้าหรือ Product ภายในร้านของเราก็คือสามารถที่จะถ่ายรูปนะคะลงสื่อโซเชียลปรับแต่งสีภาพให้ชวนมองให้ชวนติดตามนะคะเพียงแค่มีคนคลิกหนึ่งไลค์คุณจะเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้มากกว่า1คนนะคะเพราะว่าคนอื่นที่ อยู่ในกลุ่มเป้าหมายก็จะสามารถเห็น p r o d u ั t หรือเห็นสินค้าของคุณได้นะคะเพียงแค่มีแค่หนึ่งคนที่เข้ามาเช็คอินหรือว่าเข้ามากดไลค์ที่รูปภาพของคุณแต่คุณสามารถเข้าถึงกลุ่มลูกค้าได้10ถึง20คนนะคะหรืออาจจะมากกว่านั้นในโลกในโลกออนไลน์เพราะฉะนั้นสื่อนะคะสมัยใหม่ช่วยได้อย่างมากนะคะในการทำธุรกิจที่ 1. ช่วยลดต้นทุน2เจาะกลุ่มเป้าหมายได้ตรงจุด 3การที่ลูกค้าจะมารู้จัก p r o d u ั t ์ของคุณหรือสินค้าของคุณไม่จําเป็นที่เขาจะต้อง walk in หรือเดินเข้ามาในร้านเขาก็จะสามารถเห็นนะคะแล้วก็ง่ายในการตัดสินใจของลูกค้าด้วยว่ามันตรงกับความต้องการเขาหรือเปล่าอย่างเช่นวันหนึ่งเราจะไปกินเราอยากจะกินเคก้กอย่างเงี้ยคะ่ะไม่ต้องเดินมาถึงตู้เค้กเพื่อดูว่ามันมีเค้กกี่ชนิดบ้างแต่การที่เราโปรโมทสินค้าของเราลงไปในเว็บไซต์ของหรือเพจของเราลูกค้าก็สามารถจะ ตัดสินใจมาจากบ้านได้เลยนะคะว่าเขาอยากจะมาแล้วเขาอยากจะกินอันไหนอย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่เก่งจริงเราไม่รู้จริงก็ไม่สนใจเขาก็เล่นตัวแต่ไหน,นเขาก็ออกออกเสร็จปุ๊บเราก็ต้องทำไม่ได้เราคิดว่าเราต้องทำไมได้เราต้องเรียนรู้ เราก็ได้ชักชวนน้องๆเข้ามามีส่วนร่วมในการแก้ปัญหาโดยเป็นแกนนําที่จะนําความรู้ที่มีไปช่วยในการพัฒนาและก็แก้ปัญหาด้วยตนเองครับการที่เราโปรโมทสินค้าของเราลงไปในเว็บไซต์ของหรือเพจของเราลูกค้าก็สามารถจะตัดสินใจมาจากบ้านได้เลยนะคะว่าเขาอยากจะมาแล้วเขาอยากจะกินอันไหนอย่างเงี้ยค่ะ